สวัสดีครับผมมิกนะครับเจอกันอีกแล้วนะฮะก็วันนี้ก็เป็นคำถามที่เจอกันบ่อยเหมือนกันนะฮะสำหรับคุณแม่ที่ให้นมบุตรอยู่แล้วคุณแม่ติดกาแฟนะฮะก็เป็นคำถามที่ว่าคาเฟอีนมีผลต่อเด็กที่ดูดนมหรือเปล่านะฮะ ก็มาดูกันเลยนะครับ คาเฟอีนนะพบได้ทั้งในเมล็ดผลและใบจากพืชบางชนิดนะฮะ โดยพบมากในเมล็ดกาแฟนะฮะนอกจากนี้ยังมีการสังเคราะห์ขึ้นได้นะฮะคาเฟอีนมีฤทธิ์กระตุ้นระบบประสาทส่วนกลางมีการนำมาใช้ประโยชน์เพื่อกระตุ้นให้สมองของเราตื่นตัวตลอดจนใช้ในการรักษาโรคบางชนิดเช่นโรคปวดศีรษะ ที่เกี่ยวกับโรคหรือว่าโรคเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจ นอกจากนี้ทารกที่คลอดก่อนกำหนดบางรายอาจได้รับคาเฟอีนเพื่อกระตุ้นการหายใจนะฮะ หายใจไม่ทันส่วนด้านเครื่องดื่มนะฮะพบคาเฟอีนในเครื่องดื่มหลายชนิดไม่ใช่กาแฟอย่างเดียวนะอาจจะมีกาแฟมีชาโคลาเครื่องดื่มชูกำลังนะฮะการได้รับคาเฟอีนเป็นประจำโดยเฉพาะในปริมาณมากอาจส่งผลกระทบต่อร่างกายได้ คาเฟอีนนะฮะถูกขับออกทางน้ำนมได้ดังนั้นแม่ที่เลี้ยงลูกด้วยน้ำนม ก็ต้องระวังนะครับ ปริมาณคาเฟอีนในเครื่องดื่มมีมากน้อยเพียงใดนะฮะ เรามาดูปริมาณก่อนนะฮะ ปริมาณคาเฟอีนในเครื่องดื่มนะฮะก็จะแตกต่างกันไปนะครับ ก็ในกาแฟนะฮะมีปริมาณคาเฟอีนมากกว่าชาและมากกว่าช็อกโกแลตตามลำดับโดย ใน1แก้วเนี่ย ของกาแฟจะมี คาเฟอีน อยู่ 60 ถึง 200 มิลลิกรัมแต่ถ้าในชาจะมีเพียง 10 ถึง 50 มิลลิกรัมและในช็อกโกแลตก็มีเพียงเล็กน้อยมากคือ 2 ถึง 5 มิลลิกรัมนะ ส่วนกาแฟที่สกัดเอาคาเฟอีนออกหรือ decaffeinated coffee ยังมีคาเฟอีนหลงเหลืออยู่เล็กน้อยนะฮะโดยใน1แก้วอาจจะมีปริมาณเหลือประมาณราว3มิลลิกรัมหรือพอๆกับช็อกโกแลตเลยนะ ปริมาณคาเฟอีนในน้ำนมมีมากน้อยเพียงใดนะฮะ ปริมาณคาเฟอีนในน้ำนมจะมากหรือน้อยขึ้นกับปริมาณที่แม่บริโภคนะครับคาเฟอีนขึ้น ครับผม
พี่คะ มียาไอ้ภาษาไหมภาษา
ใส่น้ำนม
เออ ขายยังไง
แม่เลื่อนซองละ40 บาท
มันกินยังไงคะ
ก็เนี่ยวิธีการกิน5 เม็ดพร้อมน้ำอุ่นวันละ2 ครั้งเช้าเย็น ก็
หนึ่งซองกินได้กี่วัน
1 ซองก็2 วันครึ่ง
อ๋อเอามาสองซองก็ได้ค่ะ
2 ซองนะ อย่างเดียวนะ
มัน ค่ะ
น้ำนมไม่ค่อยออกเหรอ ช่วงแรกๆอ๋อเพิ่งคลอดลูก
มันก็ออกอ่ะ ที่ไม่หนูคลอดมา5 เดือนแล้วอ่ะตอนแรกมันก็ไหลเยอะแต่หนู
หลังๆมันเริ่มน้อย
ออกน้อยลงเป็นเพราะเรากินอะไรอย่างนี้ด้วยอะแต่พอทีนี้หนูมีลูกผู้ชายอ่ะพี่
อ๋อ เออ
หนูทั้งกินโอ้ยไม่ใช่หนูทั้งกิน
อ่า
ลูกทั้งกินเต้าแล้วหนูก็ปั๊ม
เออ ปั๊มด้วยอ๋อก็ยังออกน้อยแปลกจัง
เออ มันแบบเหมือนลูกผู้ชายมันไม่เหมือนเขาไม่พอกินอ่ะ หนูกลัวเขาไม่อิ่ม
อ๋อ อ๋อก็เลยอยากกระตุ้น
ใช่หนูกินน้ำขิงทุกวันเลยนะ
อ๋อ อ๋อเหรอ ก็ยังไม่ค่อยออก
อะไรที่ว่ากินน้ำนมเยอะคือมันก็ออกแหละแต่พอทีนี้
อ๋อไม่พอเขากิน
หนูรู้สึกมันไม่พอเขากิน
อ๋อ
ปั๊มก็แบบอย่างไม่ได้ไม่ได้ก็ครั้งละ4-5 ออนอย่างเงี้ย
ก็ถือว่าเยอะแล้วนะเนี่ย
แต่เขาไม่อิ่มอะหนูรู้สึก
อ๋อไม่อิ่มอ๋อเขากินเยอะ
อืมแล้วย่าเขาอ่ะแบบพอหนูอ่ะคือลูกกินจากเต้าแล้วพอทีนี้อ่ะหนูก็ใส่ขวดไว้เนาะ
อ่า อ่า
พอย่าเขาอยู่พอหลานแบบเอ้าแอะแอะก็ชอบจับยัดกิน
อ่าอ่าจัดให้เลย
หนูก็เลยรู้สึกว่ามันเหมือนน้ำนมไม่พออย่างเงี้ยหนูก็เลยอยากลองกิน
อ๋อ โอเค
มันกินนะมันกิน
มัน
ออกไหม
มันก็เออแต่แฟนพี่ก็ยังไม่ได้ก็ไม่เคยลองนะแฟนพี่ยังพอให้เขากินอยู่อ่ะ
คือพอถามว่าพอไหมก็พอนะพี่
เออ แต่เด็กเขากินเยอะขึ้น
ใช่ค่ะ
เออแสดงว่าน้ำนมน้องก็คงที่อยู่นี่
ก็ ตอนนี้เพิ่ง5 เดือน7 โลแล้วน่ะ
อ๋อ7 โลแล้วเออ ของพี่แค่6 โลเอง
บอก
อืม
รุ่นราวคราวเดียวกันไหมอ๋อใกล้ๆกันเนาะ
4 เดือนเออใกล้ๆกัน อืม
นั่นแหละเดี๋ยวก็เยอะอยู่ผู้หญิงผู้ชายคะพี่
อ๋อ ผู้ชายเหมือนกันเลย
นั่นแหละเขากินเยอะอ่ะ
เออทำไมมีปัญหาน้ำนมอ๋อเขากินเยอะเออก็ดีนะ
คือ คือมันไม่ได้มีปัญหาหนูแต่ความรู้สึกหนูอ่ะคือน้ำนมมันก็ไหลดีนะ
อ่า อ่า
ดีแค่ก็ออกตลอดนั่นแหละปั๊มทีไรก็ได้เยอะ
ดูอืม ก็แก้โดยเสริมน้ำผงแล้วมั้งทีนี้
นั่นแหละหนูว่าจะเสริมแต่หนูกลัวแม่ย่าหนูน่ะ
อ๋อกลัวเขาว่าอ่า
ว่า พอหนูพูดเอะใจปั๊บว่าจะเหมือนอยากเสริมอ่ะ
อ๋อ
เพราะว่าพอพูดว่าอยากเสริมเพราะหนูกลัวเขากินไม่อิ่ม
อ่า
แกก็พูดว่าเออน้ำนมก็เยอะนะทำไมไม่ปั๊ม คือไม่เข้าใจ
อันนี้ขนาดปั๊มแล้วใช่ไหม
หนูอ่ะหนูปั๊มจนหนูปวดนมแล้วน่ะ
อ๋อเออก็เหลือแต่ทางเออเสริมน้ำนมเลยก็ต้องคุยกันแล้วทีนี้เนาะ
จริงหนูอ่ะใจหนูอ่ะหนูเป็นแม่อ่ะหนูรู้ตัวหนูดีอ่ะคือลูกคนแรกอันนี้หนูมีลูกคนที่สองเนาะ
เออ เออ นั่นแหละ เออ เออ
คนแรกอ่ะหนูไม่ได้ปั๊มนะพี่หนูให้เต้าล้วนแต่ว่าพอทีนี้อ่ะเราไปเสริมเขาหน่อยอ่ะคือ
อ่า อืม
กินวันละขวดสองขวดเล็กอ่ะถ้าเขาก็
เออ ได้อืม
เออมันก็ไม่ได้เสียหายเลยเนาะคือดีดีกว่ากินน้ำนมเราแล้วมันน้อยกลัวเขากินไม่อิ่มอ่ะ
ไม่เสียหายหรอก ถูกต้องเออ
แล้วคือหนูเจ็บอ่ะหนูเจ็บนมหนูก็เลย
เออ ขนาดคนแรกยังเสริมได้คนที่สองน่าจะเสริมได้แหละมั้งเออ
แต่คือพอหนูพูดว่าหนูจะเสริมปั๊บแม่ย่าหนูแบบ
อืม
อืมเหรออะไรประมาณเนี้ย
เออลองดูอันนี้ถ้าช่วยได้ก็ดีแหละ
ค่ะช่วยได้หนูก็จะมาซื้อกินอีก
เออ 80 บาท
โอ้โหเครียดกุ้มใจมากเลย
อืม
พอหนูบอกว่าหนูจะมาซื้อยาเสริม
อม
กินมั่วซั่วมันจะดีเหรอ
อ๋อได้ไม่เป็นไร
แต่เห็นดูในเพจอ่ะเขาก็ว่ากินแล้วน้ำนมไหลดีไงก็เลยอยากลองกิน
เออลองดูดีกว่ากินยาแผนปัจจุบันอะสมุนไพรนี่โอเคครับผมน้องครับ
ว่างั้นแหละค่ะขอบคุณค่ะ ถ้าดีหนูมาซื้ออีก
ครับผม ก็เป็นเคสที่น่าสนใจเนาะ ก็โอเคต่อกันเลยนะฮะเดี๋ยวนอกเรื่อง ปริมาณคาเฟอีนในน้ำนมมีมากน้อยเพียงใดนะฮะปริมาณคาเฟอีนในน้ำนมจะมากหรือน้อยขึ้นกับปริมาณที่แม่บริโภคนะฮะคาเฟอีนถูกขับออกทางน้ำนมได้ดีและรวดเร็ว พบคาเฟอีนสูงสุดในน้ำนมที่เวลา 1-2 ชั่วโมงหลังจากดื่มกาแฟนะฮะ ปริมาณคาเฟอีนจะออกมาในน้ำนมประมาณ 0.06 ถึง 1.5% ของขนาดที่แม่ได้รับหรือประมาณ ได้ว่า ทารกที่ดื่มนมแม่น่าจะได้รับคาเฟอีนราว 7-10% ตีไปเลข 10 ง่ายๆของปริมาณที่แม่ มารดา ได้รับนะ ตามน้ำหนักตัวหากแม่ได้รับคาเฟอีน100 มิลลิกรัมจะมีคาเฟอีนในน้ำนมต่างมากจนวัดไม่ได้นะครับ อันนี้ก็ไม่เข้าใจสรุปคือถ้าคุณแม่กินคาเฟอีนน้อยกว่า100มิลลิกรัมอาจจะไม่หาเจอในน้ำนมได้น้อยมากโอเคคาเฟอีนมีค่าครึ่งชีวิตในน้ำนมราว 4-6 ชั่วโมงหมายความว่า ทุกๆ 4-6 ชั่วโมงเวลาดังกล่าวมันจะลดลงครึ่งหนึ่งเนาะค่าครึ่งชีวิตก็คือปริมาณจะลดลงครึ่งหนึ่ง ค่านิยามประมาณนั้นคาเฟอีนมีผลอย่างไรต่อทารกนะฮะ แม้ว่าคาเฟอีนในน้ำนม ไม่ได้มีผลเสียร้ายแรงต่อทารกอย่างไรก็ตามหากแม่ที่บริโภคคาเฟอีนปริมาณสูงเป็นประจำเช่นวันละ750มิลลิกรัมหรือมากกว่านี้อาจส่งผลต่อพฤติกรรมบางอย่างของทารกเกิดจากที่คาเฟอีนกระตุ้นเนาะเช่นนอนน้อยลงตื่นง่ายกระสับกระส่ายงอแงอยู่ไม่สุขดูดนมได้ไม่ดี นอกจากนี้ อันนี้คือฤทธิ์กระตุ้นประสาทส่วนกลางแล้วเนาะแล้ว นอกจากนี้ยังที่ว่าถ้าแม่ดื่ม กาแฟเกินกว่าวันละ2แก้วนะเป็นประจำอาจทำให้ธาตุเหล็กในน้ำนมลดลงและในระยะยาวเด็กอาจเกิดภาวะโลหิตจางได้เนาะ คาเฟอีนอยู่ในร่างกายทารกได้นานเพียงใดทารกแรกคลอดและทารกที่คลอด ก่อนกำหนด จะไวต่อคาเฟอีน เนื่องจาก การกำจัดคาเฟอีนออกจากร่างกายได้ช้าเนาะมันก็เลยคาเฟอีนอยู่ในร่างกายได้นานขึ้น เด็กก็มีโอกาสสัมผัสกับคาเฟอีนมากขึ้นนะ ถ้าเด็กอายุมากขึ้นค่าครึ่งชีวิตก็จะ น้อยลงเรื่อยๆนะฮะก็คือกำจัดได้เร็วขึ้นเรื่อยๆนะครับเด็กแรกคลอดจะอยู่ที่ค่าครึ่งชีวิตเด็กแรกคลอดนะ 50-100 ชั่วโมง ทารกมากกว่า3เดือน ก็จะอยู่ที่14 ชั่วโมงนะฮะคือทารก ต่อไปก็ทารกที่มากกว่า6เดือนเนี่ยจะมีค่าครึ่งชีวิตอยู่ที่ 2.6 ชั่วโมงซึ่งใกล้เคียงกับผู้ใหญ่ละโอเค ถ้า6เดือนขึ้นไปก็คุณแม่ก็ ความกังวลในการกินกาแฟก็จะน้อยลงเนาะเพราะว่าค่าครึ่งชีวิตก็จะใกล้เคียงกับผู้ใหญ่ละ แม่ที่ให้นมลูกจะดื่มกาแฟได้มากน้อยเพียงใดนะครับ ก็แม่ที่ให้นมลูกจำนวนไม่น้อยติดกาแฟหากสามารถเลือกได้นะก็ควรดื่มให้น้อยที่สุดหรือเลิกไปเลยนะฮะในช่วงให้นมเนาะ แม้ว่าคาเฟอีนในน้ำนมจะไม่ได้ผลเสียร้ายแรงต่อทารกก็ตามนะ โอเคโดยทั่วไปการบริโภคกาแฟในปริมาณน้อยกว่า200มิลลิกรัมหรือดื่มกาแฟ 1-2 แก้วมักไม่ส่งผลกระทบต่อทารก แต่อย่างไรก็ตามไม่มีการศึกษาที่สนับสนุนอย่างชัดเจนว่าแม่ที่ให้นมลูกควรกำหนดปริมาณบริโภคกาแฟไว้ที่เท่าไหร่นะฮะ ส่วนใหญ่เขาจะ ไว้ที่200มิลลิกรัมต่อวันนะฮะ การดื่มกาแฟที่สกัดเอาคาเฟอีนออกแล้วในปริมาณมาก ก็ส่งผลกระทบนะเพราะว่ามันยังมีคาเฟอีนอยู่เนาะ หากส่งผลเสียต่อทารกจะแก้ไขอย่างไรนะ ฤทธิ์ของคาเฟอีนในตัวทารกจะลดลงอย่างชัดเจนภายใน2สัปดาห์หรือเร็วกว่านี้หากบริโภคนมแม่ที่ไม่มีคาเฟอีน อย่างไรก็ตามแม่ที่ติดกาแฟอย่างมากหากหยุดดื่มได้ทันที อาจเกิดอาการขาดคาเฟอีนทำให้เกิดอาการปวดศีรษะง่วงนอนอ่อนเพลียตลอดจนอาการอื่นๆได้จึงควรค่อยๆลดการดื่มลงนะฮะ ก่อนที่จะหยุดดื่มก็ได้นะฮะ หากไม่สามารถหยุดดื่มได้ควรดื่มให้น้อยที่สุดรอจนกว่าทารกจะมีอายุมากขึ้น โอเคประมาณนี้สรุปนะฮะ ก็ รอเวลาให้ลูก อายุ มากกว่า6เดือน ถ้ารอไม่ได้ก็ห้ามดื่มเกินวันละ200มิลลิกรัมเนาะปริมาณคาเฟอีนนะ โอเคไปแล้วครับขอบคุณที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ